เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบฟังเสียงของ Crystal Singing Bowl นะคะ ในแต่ละใบที่เห็นด้านหน้านี้จะมีสี่ใบเป็นสี่จักระที่ ถูกทำขึ้นมาในแต่ละโทนเสียงที่แตกต่างกัน แล้วก็จักระที่มีความแตกต่างกันนะคะ ก็เราเริ่มต้นจากใบนี้ก่อนเลยละกันนะคะ ใบนี้นะคะเป็นใบที่อยู่บนสุดเป็นจักระแรกของด้านบนสุดเลยนะคะ ก็คือเป็นจักระมงกุฎ เป็นขนาดไซส์เริ่มต้นของสำหรับเซตนี้ก็คือ หก นิ้ว จนไล่ไปจนถึง สิบสอง นิ้วนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด จักระนะคะ แต่วันนี้จะมา โชว์ สี่ จักระก่อนนะคะ สำหรับจักระนี้เป็นจักระคราวจักระนะคะ หรือว่าเป็นมงกุฎจักระมงกุฎที่เขาบอกว่าในแต่ละจักระเนี่ยจะมีเรื่องของความเป็นเอกลักษณ์ของโน้ตเสียงที่แตกต่าง อันนี้จะเป็นการเริ่มต้นของโน้ต ที โน้ตเสียงในที่นี้ก็คือโน้ตดนตรีนะคะ โดเรมีฟาซอลลาที ตัวนี้จะเป็นตัวที นะคะ เขาบอกว่าจักระนี้นะคะ เป็นมงกุฎจักระมงกุฎก็มีความโดดเด่นในเรื่องของจินตนาการ แล้วก็ตัวตนที่สูงขึ้นนะคะ โอเค ทีนี้มันเริ่มถัดไป นี่เป็นจักระที่ที่ที่สองนะคะ ไล่จากด้านบนนี่ก็จะเป็นขนาดเจ็ดนิ้ว เจ็ดนิ้วนี้นะคะ เจ็ดนิ้ว เป็นจักระเรื่องของตาที่สามหรือว่าเติร์ดจักระ นี่ไวมาก จักระนี้นะคะ พูดถึงเรื่องของศูนย์กลางความสามารถจินตนาการ ถ้าพูดถึงตาที่สามแล้วก็พูดถึงเรื่องจินตนาการแล้วก็สัญชาตญาณสัญชาตญาณนะคะ โน้ตที่ได้ยินออกมาที่ดังออกมาจะเป็นโน้ตลา นะคะ โดเรมีฟาซอลลา ตัวนี้ลานะคะ โอเค ถัดไปใบนี้นะคะ นี่ ใบนี้นะคะ เป็นจักระ เอ่อ เขาเรียกว่า เป็นจักระโทสจักระ หรือว่าจักระตรงทรวงคอ หรือว่าตรงคอนะคะ อ่ะ ไม่หยิบออกมาแล้วกันนะคะ โอเค สำหรับใบนี้ โอ้ เสียงมีความทุ้มนะคะ จักระนี้นะคะ โน้ตเสียงที่ดังออกมาก็คือ G G หรือว่าโซหรือว่าซอนนะคะ สำหรับจักระนี้นะคะ ก็เป็นจักระเกี่ยวกับเรื่องทรวงคอ ก็พูดถึงเรื่องของศูนย์กลางของการสื่อสาร สื่อสารจากภายในตัวตนของเราไปสู่ภายนอกของผู้อื่นด้วย ภายในตัวตนแล้วก็ภายนอก นะคะ ภายนอกก็คือเป็นการส่งออกนะคะ ภายนอกออกไปเป็นผู้อื่นนะคะ จักระนี้ก็คือเป็นโน้ตเสียง G G ซอนนะคะ และใบสุดท้ายนี้นะคะ นี่ใบสุดท้ายของที่มีในรอบนี้ที่นำมา present นะคะ นี่เลยสีเขียว จักระนี้นะคะ ก็คือเป็นโน้ตเสียงที่ดังออกมาเป็นฟาขนาด เก้า นิ้วนะคะ จักระนี้เป็นจักระเกี่ยวกับหัวใจค่ะ เขาบอกว่าเป็นจุดที่เรารับส่งความรักออกไป Heart จักระหรือจักระหัวใจ เราจะมาลองไล่ทีละจักระให้ชมกันนะคะ นี่เลย มงกุฎจักระ นี่เป็นตาที่สาม นี่เป็นจักระของทรวงคอนะคะ และนี่ก็เป็นจักระหัวใจ เขาบอกว่า คลื่นพลังงานอัลฟา เป็นคลื่นพลังงานที่ทำให้เรา เข้าถึงความสงบ ทำให้เราผ่อนคลาย ทำให้เกิดจินตนาการ ความสงบทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย คลายความกังวล สลัดความเศร้าหมอง ความทุกข์ ความเศร้าหมอง ความอ่อนล้าในแต่ละวันทิ้งสลัดไปนะคะ ซึ่งจริงๆตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องของ healing ที่ทำให้เราได้มาบำบัดในเรื่องของการเยียวยารักษากายในจิตได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ สำหรับที่เห็นด้านหน้านี้นะคะ ก็จะเป็น singing bowl อีกแบบหนึ่งที่ใช้แร่คริสตัล ผงแร่คริสตัล แล้วหล่อหลอมขึ้นมาขึ้นรูปนะคะ ด้วย machine ที่เอ่อเรียกว่าเป็นเครื่องจักรที่สามารถกำหนดสเปคได้เลยว่า ขนาดไซส์นี้นะคะ ให้เสียงดังเมกะเฮิรตซ์เท่าไหร่ แล้วก็เป็นจักระของ เอ่อจักระไหนบ้างในแต่ละไซส์นะคะ ก็สามารถควบคุมเรื่องของโทนเสียงออกมาได้เลย นะคะ ซึ่งก็จะแตกต่างกับ Singing Bowl ที่เป็นประเภทงานโลหะหรือว่า Full Moon อันนั้นก็ขึ้นอยู่กับการหล่อหลอมของช่างตีเลย แล้วก็เอามา test กันอีกทีหนึ่ง อันนั้นจะต้องหล่อหลอมขึ้นรูปเสร็จแล้วถึงจะนำมา test โน้ต test เสียงโน้ตกันอีกทีว่านี้เป็นโน้ตอะไรนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ การตีการขึ้นรูปนะคะ แต่อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ขึ้นอยู่กับเรื่องของ machine เลยนะคะ เครื่องจักรสามารถกำหนดและ fix เสียงออกมาได้ นะคะตามเมกะเฮิรตซ์ต่างๆ แล้วนี่ก็จะเป็นงาน singing bowl ในรูปแบบของ Crystal Singing Bowl นะคะ ก็มีความมีเสน่ห์ของเขาในเรื่องของพลังงานแห่งคลื่นเสียงที่ทำให้เรามาช่วยในเรื่องของการฝึกในเรื่องของเอ่อการทำโยคะในเรื่องของการฝึกบำบัดการรักษากายในจิตต่างๆนะคะ ข้อดีสำหรับเซตนี้นะคะ จริงๆก็ดีดีดีอยู่แล้วนะคะ เพียงแต่ว่าสำหรับเซตที่นำมาในรอบนี้เราจะมี กระเป๋าเป็น bag set เอ่อเป็น เป็นเป็นแพ็กเกจให้นะคะสำหรับแต่ละใบเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้แต่ละท่านได้ไปแล้วบางท่านก็ไม่จำเป็นจะต้องมาใช้ทั้งหมดเจ็ดใบ ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเริ่มต้นเราอาจจะใช้ใบใดใบหนึ่งนะคะ อย่างเช่นใบเล็กๆใบนี้นะคะนี่ก็จะอยู่ที่หกนิ้วนะคะ ก็จะมีกระเป๋ามีเซตอุปกรณ์ให้ครบเลย มียางรองแล้วก็มีไม้ตีให้นะคะ เราก็สามารถ move เคลื่อนย้ายเดินทางไปไหนแพ็คใส่ได้แบบสะดวกเลยนี่ ขนาดโอเคเลยนะคะมีเล็กๆทุก มีกับ นะคะ เราจับ ไว้ให้ได้เลยนะคะ ก็กระเป๋าก็เป็น เป็นกระเป๋าที่ด้านในจะมีฟองน้ำ โอเคนะคะ เข้ารูปของเขาเลยนะคะ ก็จะปกป้องในส่วนของชิ้นงาน หนาค่อนข้างหนาเลยค่ะ นะคะ นี่ โอเค นี่ก็จะเป็นเซตที่ลูกค้าสั่ง นะคะสี่ใบสิบ ใบนะคะ ก็ รีวิว หลายท่านได้ เสียง สำหรับท่านที่เริ่มนะคะ เรา ต้นจาก ต้นในการหา ได้ถ้า ค่อยซื้อสะสมได้ ซึ่งของทางเพจเราเองก็จะมีมีให้สะสมแล้วกันนะคะ ว่าบางท่านก็เริ่มต้นจากไซส์หก หกนิ้วเจ็ดนิ้วแปดนิ้วก็ค่อยๆสะสมนะคะ ไปทีละใบได้ทีละเซตนะคะ นี่เลย นะคะ ก็จะมีให้ทุกใบนะคะ โอเคก็นำมารีวิวนะคะ เดี๋ยวเซตนี้เราก็จะส่งตรงที่ ส่ง ก็ยา โอเคขอบคุณเลยนะคะยังไงก็ถ้าชื่นชอบก็